Isuzu mu-X เครื่องยนต์ 3,000 เกียร์ออโต้ ปี 2013 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ กว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจบิดสตาร์ท แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD Navigator แล้วก็กล้องส่องถอยค่ะ ฟรีดาวน์นะคะส่งเดือนละ 10,000 บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ทีวีจอบน แอร์แถวหลังนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ เบาะ 3 แถวค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆ ที่สำคัญเบาะหลังสามารถพับได้อีกต่างหากนะคะ สะดวกสบายในการขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายค่ะ กว้างสุดๆ มีทีวีแล้วก็มีแอร์ตอนบนด้วยค่ะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพเดิมๆเลยค่ะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เก็บงานให้อีกทีนึงค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมสไซนำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ